ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วตอไม้รากไม้นะคะ ที่ ชาวบ้านใจดีให้ฟรีนะคะ แอดชัยก็ไม่รอช้าเลยนะคะ รีบไปขนเอามาอย่างไวเลยค่ะ กลัวจะไม่ได้นะคะ ของฟรีนี่รีบเลยนะคะแอดชัยนะคะ ค่ะก็เป็น เง่าไม้นะคะ เง่าไม้ตอไม้นะคะ รากไม้ที่ ชาวบ้านให้ฟรี วางไว้นั่นก่อน
เอาไว้นี่หมดเลยบ่
เป็นเง่าตอรากไม้นะคะ ชาวบ้านเขาบอกไปเอาฟรีเลยนะคะ ให้ฟรีนะคะ ถูกใจน้องมนใหญ่เลยนะคะ แล้วยิ่งให้ฟรีด้วยเนี่ยโอ้โหหาที่ไหนได้ค่ะ FC ในเมืองในนาเขาไม่มีให้ฟรีกันง่ายๆนะคะ มีแต่ไปซื้อเอาทั้งนั้นเลยนะคะ แต่อีสานบ้านเฮาเนี่ยโอ้โหชาวบ้านนะคะ น้ำใจงามมากใจดีมากๆค่ะ FC อะไรก็เอาฟรีไปเลย อะไรก็ให้ฟรีไปเลยนะคะ มาขนเอาฟรีเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใจดีมากๆเป็นสิ่งที่น้องมน ปรารถนาและโปรดปรานชอบมากๆเลยนะคะ เง่าไม้รากไม้เนี่ย เพราะว่าน้องมนชอบจัดสวนประดับสวนนะคะ ก็เอามาไว้ปลูกกล้วยไม้มั่งทำโต๊ะนั่งมั่งเอาไว้วางกระถางต้นไม้มั่งนะคะ ไว้ประดับสวนนะคะ ให้สวนของเรานี่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ และยิ่งตอนไหนที่มัน สวยๆนี่แล้วก็ปลูกดอกไม้ใส่ปลูกกล้วยไม้ใส่งามๆนี่โอ้โหยิ่งงามเลยค่ะ FC ถูกใจน้องมนมากนะคะ มีเท่าไหร่เอาไม่อั้นนะคะเนี่ย ยิ่งของฟรีนี่หายากนะคะ โอ้โหเบลเลอร์เบล่าเลยค่ะ FC ตอนนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้ใหญ่มากเลย สี่คนหามนะคะ FC โอ้โห เนี่ยค่ะก็ชาวบ้านเขาทำไร่ทำสวนนะคะ เขาก็ขุดออกจากไร่จากสวนเขา ก็ทิ้งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ก็มีแต่ให้ปลวกมันกิน แล้วก็ชาวบ้านเขาจะนำไปเผาถ่านนะคะเผาถ่านขายเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เขาก็บอกมาค้นเอาฟรีเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยน้องมนก็ได้ตอไม้มาวางเป็นกระถางเยอะแยะเลยนะคะ วางเป็นกระถางชวนชมมั่งนะคะปลูกดอกไม้มั่งนะคะ ทำเป็นโต๊ะนั่งในสวน นั่งเล่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิฐบล็อกเนี่ยก็ เอามาทำบ้านให้แป้งร่ำเพิ่มเติมนะคะ FC นะคะ ก็พอดี คุณแม่แม่ FC นะคะ คุณแม่แม่ FC ที่ มีเมตตาต่อแป้งร่ำนะคะที่ฝาก ค่าผลไม้มาให้แป้งร่ำนะคะ ทีละ100 200 บาทนะคะน้องมนก็ได้เก็บหยอดกระปุกออมสินไว้นะคะ หยอดกระปุกออมสินไว้100 200นะคะ ท่านให้มาบอกเป็นค่าแอปเปิลนะคะเป็นค่าแอปเปิลให้กับแป้งร่ำนะคะ100 200น้องมนก็เก็บหอมรอมริบนะคะประหยัดไว้นะคะก็คือ ซื้อแอปเปิลมาให้แป้งร่ำกินส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งน้องมนก็แบ่งนะคะแบ่งเก็บหอมรอมริบไว้เพื่อที่จะซื้ออิฐบล็อกเนี่ย มาทำบ้านให้กับแป้งร่ำเพิ่มเติมนะคะก็คือ จะก่อขึ้นอีก2แถวนะคะ ก่ออิฐบล็อกขึ้นอีก2แถวในส่วนด้านหลังแล้วก็ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ฝั่งละ2แถวนะคะ ส่วนด้านหน้านี่ไม่ก่อนะคะเพราะว่าเอาไว้ให้นางกิน ผลไม้กินหญ้ากินน้ำนะคะข้างหน้านี่เอาไว้ให้นางออกมาเดินเล่นนะคะเพราะว่า นางชอบโผล่หัวเอาขาออกมาเดินเล่นนะคะข้างหน้าก็เลยไม่อยากจะก่อขึ้นสูงนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวนางเกินไปนะคะ ก็ให้นางออกมาเดินเล่นได้แต่ว่าจะก่อด้านข้างกับด้านหลังเพื่อที่จะกัน ฝนสาดนะคะกันน้ำเข้ากันฝนสาดนะคะ นางก็ชอบกินน้ำนะคะเนี่ยกินน้ำเจ๋งมากๆเลยแป้งร่ำนะคะ วัวที่อื่นเขากินน้ำวันละครั้งนะคะแต่แป้งร่ำกินน้ำตอนเที่ยง กับตอนเย็นนะคะนางก็ชอบกินน้ำเยอะมาก เนี่ยค่ะ ก็ด้วยความเมตตาจาก คุณแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่เมตตาแป้งร่ำนะคะ ให้ค่าผลไม้กับนางมานะคะท่านละ100 200น้องมนก็เก็บไว้นะคะ เก็บเงินค่าผลไม้ไว้ซื้อผลไม้ครึ่งนึงเก็บไว้ครึ่งนึงก็ได้ซื้ออิฐบล็อกนี่แหละ เงินที่เก็บหอมรอมริบมาประหยัดกินประหยัดใช้นะคะ เอามาซื้ออิฐบล็อกนะคะ มาทำบ้านให้แป้งร่ำเพิ่มเติมนะคะ ก็เหลือ ด้านหลังถ้าก่อขึ้นแล้วน้องมนก็จะเอาเป็น ไอ้ผ้าดังเขียวแบบนี้นะคะ ผ้าเขียวเนี่ย มุ้งเขียวเนี่ย เอาวิ่งรอบชั้นบนอีกรอบหนึ่งเป็น2ชั้น เพื่อที่จะกันยุงกันแมลงเข้านะคะ ด้านหลังกับด้านข้างนะคะน้องมนก็จะทำเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทำเป็นให้มันตึงให้มันสวยด้านข้างกับด้านข้างโน้นนะคะ ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเอาผ้าเขียวนะคะ ล้อมรอบ ให้มันสวยงามนะคะ ให้สวยงาม ส่วนด้านหน้าก็ว่าจะปล่อยโล่งไว้นะคะ ปล่อยโล่งไว้ ก็จะทำเป็น ประตูขั้นตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ก็จะตั้งเสาขึ้นนะคะ ตั้งเสาขึ้นตรงกลางนะคะ ตรงกลาง ก็จะทำเป็น ไม้กั้นนะคะทำเป็นไม้กั้น ทำเป็นประตูไม้กั้น หรือจะทำเป็นประตูมุ้งลวดให้แป้งร่ำก็ได้นะคะ ทำเป็นประตูมุ้งลวดดีกว่าเนาะ ทำเป็นประตูมุ้งลวด หรือไม่ก็เอาไม้กั้นไว้อย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำเป็นประตูมุ้งลวดก็ได้ แต่ถ้าจะกันยุงกันแมลงจริงๆนะ มันก็ต้องทำเป็นประตูมุ้งลวดนะคะ แต่นางก็ชอบโผล่หัวออกมาอยู่ดีนะคะ มันก็กันไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็เลยเอาปล่อยไว้อย่างนี้ดีกว่านะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เรากั้นเฉพาะด้านหลังกับด้านข้างก็พอ กราบขอบพระคุณ คุณแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกค่ะ ที่เมตตา แป้งร่ำถุงทองออมเงินนะคะ แล้วก็เมตตาน้องมนต์กับแอดชัยนะคะ ช่วย ชมคลิปให้จนจบคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทั่วโลก ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ้านแป้งร่ำ จะเสร็จแล้วค่ะ จะได้ทำแล้วนะคะ ด้วยความเมตตาจาก FC แม่ๆนะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะคะ เก็บหอมรอมริบจนซื้ออิฐบล็อกทำบ้านให้แป้งร่ำได้นะคะ นี่นะคะ นางมองตามพ่อนะ พ่อเดินไปเดินมานางก็มองตามนะคะว่าพ่อไปไหนนะคะ นางจะสนใจแต่พ่อมองตามแต่พ่อนะ เพราะว่าพ่อให้ของกินนางเยอะนะคะ กินกล้วยกินแอปเปิ้ลนะคะ